ช่วยนนท์ไล่บอลด้วยเอาขึ้นไล่
เล่น
ต่อนะครับไม่เป็นไรครับอย่าไปซีเรียสฟุตบอลนะครับให้เด็กได้แข่งกัน
เยี่ยมมาก บล็อกไว้บล็อกไว้บล็อกไว้
นะครับไม่มีคำว่าแพ้นะครับเด็กนะครับเราไม่มีคำว่าแพ้เราซ้อมกันเฉยๆนะครับแพ้ชนะไม่ใช่สิ่งสำคัญนะครับเด็กได้ประโยชน์นะเด็กเล่นกับทีมที่สูสีกันเด็กเล่นกับทีมที่ดีด้วยกัน นะครับ อ่าน้องหญิงกลับแล้วเหรอ กลับก่อนไม่เป็นไรครับ
เยี่ยมมาก
เก็บจังหวะแรกหัว
อ่าเติมมาเติมมาเติมมา
อ่าพลิกไปกล้าแสดงออก
เออ ไปกลุ่มจังหวะเอิร์ธอย่ากลัวดิเอิร์ธ
ครับถึงบอสถึงบอสอย่าหยุด
ไปไปเลยเวฟบัง
สี่แปดเนี่ยครับ
เออ
เวฟบังเวฟบังเยี่ยมมากดิวต้องช่วยเอิร์ธนะเวฟนะเวฟไม่
เจ็ดขวบ
คิดเลยโอ๊ต
ไหว
ผสมกันไม่เป็นไรครับ
อ่
หลายๆคน
เยี่ยม
า
โตขึ้นอาจจะไปติดทีมชาตินะครับกลุ่มนี้
เออเซตบอลเซตบอล เซตบอลเอิร์ธเยี่ยมเซตไปให้แล้วไปโยน
บอลฝากมาให้ทิวทิวเบิ้ลไปที่เอิร์ธเอิร์ธส่งมา
โต
ลูกนี้ประตูลูกนี้ประตู
เข้าเดียว
ประตู
เข้าดิเวฟ
โอ้โหนะครับ
เดินหา
บอลจะไปของติดสมานอยู่เบิ้ลคืนขึ้นมาอีก
เวฟต้องเข้าแล้วลูกเนี้ยอัดเลย
หวดบอส
เด็กชุดของนีโน่ก็ สิบสองเคาน์เตอร์ก็ได้
บอสแข็งแรงเลยบอส
ให้บอลเข้าไปข้างในช่วยบอกเข้าใน
โอ้โหเยอะมากครับชุดนี้ เอารุ่นสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเตรียมตัวเลยพี่จิวจะ
ไปเอิร์ธเข้า
เดินถึงบอล
รวมทีมกับ
เวฟให้
เดินเข้าหา
เมืองทอง
ขยับเออขยับลูก
รอดออกไป เฮ้ยไปไปออกวิ่งเข้าหา
ไป เยี่ยมมากนนท์พลิก
เออเดินหา
เข้าจิ้มจิ้มจิ้ม
เออไปฮึบ
ให้ติดทึกเออให้ให้เร็วให้เร็ว
เออ
เออเอา
ตัวนี้แน่นเลย
ผิวบางเยี่ยมมาก นั่นแหละเอิร์ธเข้าดิอย่ากลัวดิถ่ายไปเลย เวฟเวฟกดเวฟกดเวฟกด ระวังขานะครับระวังขานะครับน้อง เก๋แล้วพี่ เอาปัน ฟรีคิกฟรีคิก ไอ้เชฟ เชฟมายิง เชฟมายิง เข้าใจยัง โนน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  วิ่ง โนนเชฟเอาเชฟ นนเดินหน่อยนนเดินหน่อย เชฟถ่ายเลยเชฟ
ร้องไห้บอกอย่าร้องไห้
เยี่ยมกด
เดินเข้าหา เออ
ทีเดียวดิอย่าเอาไว้ดิกดเลย
บอส
ดีมากดีมากดีมาก
โอ๊ตโอ๊ต โอ๊ต โอ๊ตมาเล่นที่บอสบอสออกมา
ก็ต้องขอบคุณผู้ปกครอง
วิ่งเร็ว
TK นะครับ อะคาเดมี่ก็อยู่ที่แถวร่มเกล้านะ
เออวิ่งมา
เฮ้ยเราได้บอลเดินเว้ยไปไหนเราได้บอล
ครับ เรามาอุ่นเครื่องกันได้ตลอดหรือให้อาจารย์ไปอุ่นเครื่องแต่ถ้าอาจารย์ไปโอ้โหเยอะมากเลยเด็ก
หนุนเลยลูกหนุนเลย
เนี่ยครับนี่น้องนิวเยีย
เดี๋ยวหลุดตำแหน่งเดี๋ยวหลุดตำแหน่ง
เห็นไหมใครจะไปสู้ความจำอาจารย์ได้ใช่ไหม
เอิร์ธ
อย่าหยุด
นิวเยีย นิวเยียนั่นไง
โอเคดีแล้วเดี๋ยวหลุดตำแหน่ง
มามาทายกันเลยอาจารย์จำได้หมดบางทีอาจารย์ไม่ได้สอนเด็กนะครับ
โมกลับไป
บางรุ่น
โมกลับไป เออเซฟคุมจังหวะก่อนเซฟคุมจังหวะ
เฮ้ยอย่าหลุด
เออคุมจังหวะก่อนลูกไม่มีอะไร ให้ให้เซฟไป
ดูดูโอ๊ตดู
เอาจริง อย่าบอลไว้อย่าบอลไว้คุมจังหวะเซฟเคลียร์ข้างไปก่อนเออเยี่ยมไปกลับไปกลับไปที่เดิมดีมากแต้ม ลองบอลลองบอล เสีย
พี่จูนพี่จูนว่างๆมาเคลียร์โต๊ะหน่อยสองโต๊ะด้านซ้ายมือจ้าพี่จูน
เสียเข้าบอลให้สุดเสีย นั่นแหละ เวฟถูกต้องเวฟไม่ต้องกลัวลูก เขาแตะเราเขาก็แพ้
เอาไปช่วยเก็บใส่ถังขยะหน่อย
เยี่ยมมาก
พี่เมฆมา
เวฟไม่เป็นไรเวฟหันหน้าดูบอลไม่เป็นไร
แล้วก็เอาผ้ามาเช็ดโต๊ะด้วยร้านลูกชิ้นข้างล่างตรงจีน
เราตัวเล็กอ่ะเขากระแทกมาเขาก็ฟาว
มีน้องเก็บด้วยเอา
ไม่กลัวลูก อ้าวจับตัวไว้อย่าเสียมาธิ เยี่ยมมากนนไปนนไอเอิร์ธไป เอิร์ธเยี่ยมมากนน
โอ๊ตดูเบอร์ยี่สิบเอ็ด โอ้โต
น
เต็ม
ถึกยังไม่ได้บอลเลยนะถึก ใจเย็นมากดีมากแล้วลูก คิวคิวเก็บบอลหน่อยลูกตัวโดดเองไม่มีใครประกบเองอ่ะเก็บบอลให้ได้ลูก
ก็ไม่รถลากก็ไม่ไกลนะครับใครผ่านมาทางไทยราช
วิ่งเลยวิ่งด้วย เจ็บคุม เยี่ยมมากปล่อย
ทุ่ม โอ้โหบอลตกครับเสียธีรศักดิ์
เข้าเอ อ
บอลยังอยู่เสียตรงนี้ครับนี่เล่นดีมากนะครับหมายเลขสิบเอ็ด
ถูกต้องมากเวฟ ใช่เวฟต้องไปช่วยดีแล้ว
แข็งแรงนะครับแล้วทรงบอลดีนะครับที่กำลังทุ่มบอลเนี่ย
เอาดูหลังดูหลังดูหลัง
ทุ่มบอลดีนะครับหมายเลขสิบเอ็ดยิงบอลหนัก ไม่ยกเท้านะ
เสียเสีย
ถูกต้อง
เสียว
กับหมายเลขเจ็ดนี่ครับสองคน เล่นดีเอาแล้วครับตัดไปไปสุดนะครับ
เซฟ เซฟไปสุดเซฟไปสุดเซฟไล่สุด เซฟไล่เขาสุดเขาพลิกไม่ได้แล้วเออ
เตะนะครับ เอาพัดบอล
โอเคเดิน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 
เอาไหมแม็กคิดเร็วกว่านี้แม็กเล่นกลาง
โมทุ่มโมทุ่มโมทุ่ม
คิดเร็วกว่านี้
โมทุ่มโมทุ่มเอิร์ธเดินทุ่มมา
โอ๊ตดูตัว
เอาซันลงไปด้วยเลย
นี้เลยโดน
ตามยี่สิบเอ็ด
ซันนี่เป็นนักเตะค่าตัวแพงนะครับต้องจ้างมาเล่นนะ
ดูดู
อ่า
ครับ ไม่ได้เลยคนนี้
ไปเดินหา
เยี่ยมมากนั่นแหละ
เดี๋ยว จะต้องร้องเพลงด้วย
เอาบอลลงเอาบอลลง
เพลงแพ้
เดินหาเล่อย่า
เสีย
กรุงเทพ
หยุดดิ
เยี่ยม ปล่อยปล่อยเขา
เป็นเพลงโปรดของน้องซัน
โอ๊ตโอ๊ตทำงานสิ่งนี้
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว เสียมาใจเย็นเสียมา
มาคนหนึ่ง
ทุ่มข้างนี้
วิ่ง วิ่งเอาตัวใหญ่นี้มาร์คตัวใหญ่เลย
เสียเสียริมเส้นริมเส้น
เล่นจังหวะแรกก่อน มาร์คไม่ต้องกลัว
เวฟมาเวฟเดินวิ่งหน้ามาเวฟวิ่งหน้ามาเลยเวฟ
ผมเล่นไป
เวฟพลิกตัว นี่ตรงนี้ริมเส้นนี่เออ
ธีรศักดิ์
เวฟพลิกตัวดิ
ทุ่มมาให้เมทัศน์ทองลงมา
โดนอ่าเออทำไง
เมทัศน์
เยี่ยมมาก
มาที่
เออ
เซฟเซฟจะให้ไปที่ทางด้านเอิร์ธเอาหยอดเข้ามา
ไป
บังบังบัง
หยุดทำไมล่ะ
เออเอามา
เอาเลยพลิกมาหาประตู
เอามา มาทางขวาอีกทีนะครับ
อย่ายืนดู
ธีรศักดิ์ยังช้าอยู่ เอาช้าอยู่
เสียเข้าให้สุดเสียเข้าให้สุด เฮ้ย เข้าหน้าต่างเยี่ยมเลยโอ้สุดยอดเลยสุดยอด เซฟ เซฟเซฟอย่าไปแปะไว้เซฟปัดก็ปัดไปเลยเซฟ
โอ๊ตมาร์คไอ้เต้นมันจำลงมา
เซฟคุมให้หมดคุมให้หมดสั่งเพื่อนสั่งเพื่อน
โอ๊ตชิดไว้โอ๊ตชิดอยู่ข้างหลังเขา
เวฟเวฟ เวฟมา เออเวฟมาห้อยหน่อยเยี่ยมมากนนท์แทงให้นนท์
โอ๊ตถึงบอลอย่าหยุด
เยี่ยมมากนนท์ไป
กลับไปไลออนกลับไป
เอิร์ธไปเอิร์ธไปเอิร์ธไป
ดีมากแม็ก
เช็คก่อนเออ
แม็กช่วยแม็กช่วยอีก
เดินหา
เอิร์ธฮอตเอิร์ธฮอต
ยาวยาว
เออไปเก็บบอลไปเก็บบอล
เร็ว
ไปเก็บบอลไปเก็บไม่ได้
ตัวเปล่าอะ ฮิวเป็นตัวเปล่าทุ่มเข้าไปฮอตหน่อยลูกไปยิงเขาแล้วฮิว
ไอ้ตัวหลังไม่มีแล้วไลออน
เยี่ยมมากสวยมากเออเวฟ เวฟ เวฟ
ไลออนต้องมาคู่ด้วย
เราเราได้เราได้เราได้
อ่าที่เหลือมามา
เวฟเวลาเขาทุ่มบอลเวฟ
กล้าไหมกล้าไหมกล้าเล่นเขาไหมให้สนุก
ทุ่มหน้าอย่างเดียว เสียทุ่มหน้าอย่างเดียวเห็นได้เอิร์ธเอิร์ธเอาเอิร์ธเอาบอลลงเออ
วิ่งอยู่ข้างหลังเขา
วิ่งหน่อยวิ่งหาพื้นที่หน่อยอย่าให้เขาบล็อกสายไปให้เพื่อนมีที่ส่ง
เดินไปวิ่ง
ไป
ไปฮึกฮึกตะวัดให้ไกลเลย
เสีย คนมันเยอะลูกอ่าทุ่มไป
เอาไปกลับได้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ชิดมาชิดมา
แต้มอย่าแต้มอย่าทุ่มไปตรงกลางนะแต้ม
ฮึบเดินหาเดินหา
เออเอาเบิ้ลเลยเบิ้ลเลย
เดินช้า
เออนั่นแหละครับไปเล่นดิ
ไป โม
เอาไปวิ่งเดินชิดมาสิบวิ่ง
โค้ชดู
เบอร์สิบอยู่ไหนล่ะ
ต่อบอลต่อบอลเราต่อบอล บังบอลไว้ลูกบังไว้เออ
บอลได้อยู่
โค้ชดูบอล
บังบอลด้วย
หัว วิ่งเข้าหาเลยวิ่งเข้าหา
เปิดเลย เออไปแล้วเวฟเข้าไปหาที่บอลหน่อยดิเวฟอย่าวิ่งตัวเปล่า หนุนเลยหนุนเลยระวัง
วิ่งเข้าหาวิ่งเข้าหา
เซฟระวังเซฟอย่าชงทางเซฟอย่าชงทางโอเคไม่มีอะไรแล้วเยี่ยม
โอเคไม่เป็นไรเอาไป
เซฟ เซฟแม่นๆหน่อยเซฟอย่าชงทางลูกให้เซฟเปิดให้เซฟเปิด
วิ่งวิ่งวิ่งมาให้หน่อย
โอ้ให้เซฟไป
โค้ชดูเบอร์ยี่สิบเอ็ด
เออ บังบัง
โน่นไปสองตัวแล้ว
รักลูกมั่งเฮ้ย เออ เก็บลูกมั่ง
วิ่งมาข้างบนเพื่อน เออจับบอลนิ่งๆล็อก
ต้องเอิร์ธไปเอิร์ธไป
วิ่งวิ่งโยนมาวิ่ง
บังบังด้วยบังด้วยอย่าเสียสมาธิดูด้วยเออ
รอให้พร้อมก่อนให้เพื่อนพร้อมก่อนไลออนไม่ต้องไป
โค้ชไม่ต้องขึ้น
เซฟเซฟเซฟลูกแทงกลางให้ไอ้นนท์หน่อยแทงกลางให้นนท์หน่อยนนท์นนท์เดี๋ยวลูกแทงกลางมา
ตามเขาตามเขาตามเบอร์สิบ เข้าดิ
โอเค
โอ้ดูตัวนี้ดูตัวห้อยไว้เดินไปไหนไปด้วย
นนท์ลูกแทงกลางมานนท์ไปเองเลยนะไม่ต้องไม่ต้องให้ใครแล้วนะเกียร์เกียร์เกียร์เออ
รับแล้วยิง
เอิร์ธเอาเอิร์ธเบิ้ลเดเอิร์ธเอิร์ธเบิ้ลเร็วให้เอิร์ธ นนท์ออก ไปนนท์กด
ไปเอา เออแรงดีมากเลย
ยืนตำแหน่งยืนตำแหน่ง
ดูดูอยู่หลังเขา
ไอ้ไอ้ทิวทิวคอยฮอตบอลด้วยทิวแล้วใครเปิด
เอามาร์กยังไงเขาตัวใหญ่กว่า
เสีย
สิบห้าของใคร
เปิดเอาเช็ค
เกียร์ ไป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 มา
วิ่งฉีกไปดิ
เยี่ยมถูกจังหวะ
เข้า
เออ
ไปขึ้นไปดิวิ่งเข้าหาบอลดิลูก
อย่าหยุดอย่าหยุด
บอกเพื่อนปล่อยอย่าปัดมากลางอย่าปัดมากลาง เข้าตามไม่แตะเยี่ยมมาก
แทงดิแทงดิ
ให้ดิทิวเอาดิเร็ว เออเอิร์ธเอา
ดูเบอร์สิบอด
เดี๋ยวเดี๋ยวระวังหลังตัวหนึ่งด้วยเฮ้ยโม
เอาข้างบนเลย
โมถอยไป
ไปเก็บบอล
บังไปบังไปเสียบังไปเยี่ยมมากเสีย เวฟ เวฟเอออย่ากลัวเขาเตะ ให้มาเยี่ยม
อย่าว่า
เยี่ยมมากเสียตามนี่เสียเสียดันมา ไปให้เอิร์ธ
โอดตามเบอร์สิบตามเบอร์สิบ
ยิงกดเอิร์ธเอิร์ธยิงค่อยทำไมเอิร์ธเต็มเต็มข้อเลยเอิร์ธ นั่นแหละเวฟเวฟบีบเข้าไปถูกแล้วเวฟบีบเข้าไปถูกแล้ว เสียระวังหลังด้วยเสียเสียเข้าไปเข้าไปเสียระวัง เอา ยิง เออยิง เอาดิเวลา
วิ่งเข้าหาบอล
ไปเข้าบอล
เสีย
มาเลย
เสียเออ นั่นแหละเยี่ยมมากตาม
แม็กแม็ก
ใช่เถียงกันหน่อยดิ
เดี๋ยววิ่งมา ไปกินน้ำก่อน
เอออย่าไปเบียดกันอยู่
ไม่กินน้ำก่อนไหม
ไล่สกัด เล่นลุกเนี่ยปุ๊บ จ่ายได้จ่ายจ่ายไม่ได้
เอิร์ธยิงตามน้ำทีเนี้ยแรงหน่อยลูกดีแล้วดีแล้วใจเย็น
กินน้ำแล้วมานี่
เวฟบีบเข้าไปกลางนิดนึงเวฟกลางไม่มีใครช่วยเล่นเวฟไม่ต้องลงต่ำมากลูกข้างหลังมันดีแล้วข้างหลังมันดีแล้ววิ่งช่วย
เอาใหม่ไลออนเอาใหม่ ไลออนต้องใจถึงกว่านี้ ไม่ต้องกลัวเสียเล่นไปเลย
เวฟ เอาเฮ้ยของเรายืนตำแหน่งให้ดียืนยังไงไอ้โมเข้ามาหน่อยโม โก โก
อ่าวิ่งวิ่งชิงจังหวะแรกให้ได้
แต้มขึ้นมาแต้ม แต้มมันเปิดแล้วเออเยี่ยมมากเอิร์ธ เอามาเอามาเซตบอลเหมือนที่แรกอะลูกเซตบอลเร็ว เซตบอลเซตบอลแทงให้นนท์หน่อย เออเว็บเออเว็บเข้าไปช่วยตรงนั้นหน่อยเว็บ
ข้างบนเลยวิ่ง
โอเค
โอเคไม่เป็นไรมา
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเซตบอล กลับมาแยกกระจายลูกกระจาย
โอ๊ตประกบไว้เพิ่มอ่าเดี๋ยวตัวข้างบนวิ่งวิ่งมา วิ่งเอาเบอร์สิบ
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธเขาบีบแล้วเอิร์ธ
เข้ามาชิดดิ โอ๊ตมาโอ๊ตมาเอาตัวนี้
เอิร์ธ
สูสีหน่อยอ่า ใช้ความสามารถในการเล่นเกมรับกับเขา แล้วก็อย่าฟาว
ดูดูดูบอลดูคนด้วย
โอ้เฮ้ยของเราดันดิเว้ยไปอุดทำไม เออเอิร์ธ ริมเส้นอ่ะเอิร์ธวิ่งไปเลยเอิร์ธริมเส้นอ่ะ เออบอลไปแล้วเอิร์ธ อ่าเขาเขาสัก เขาสกัดเหมือนเราแล้วเห็นไหม
ไงวิ่งจะถอนมามากไหม นี่เบอร์สิบนั่นแหละ เบฟเบอร์นี้เดินพ้นล็อก
เอาไหมลูกเรียกบอลแยกกันไปแยกกันไปหันหลังหันหลังแยกกันไปริมเส้นเออเสียดีมากนั่นแหละทุ่มนะเสีย
ที่มัก หัว เออวิ่งถอนมาอีก
ไล่มาเสียไล่มาเวฟดันมาเวฟดันขึ้นมาเยอะๆเวฟมาอีก
ถอนมาอีก โอ๊ตมา
เวฟมาให้สุดเลย
ดูเบอร์ยี่สิบเอ็ด
เดินหา
เสียเซฟอย่าเล่นยากเซฟอย่าเล่นยาก
ให้เลย เย็น
เอออย่าเล่นยากเดี๋ยวเฮ้ย
เดินหาวิ่งมาเลยกลับมา
เยี่ยม
เอาไมเบฟบอกว่าเห็นก่อนไง
แม่นๆหน่อยลูกเรียกเพื่อนแม่นๆหน่อยแทงไปกลางๆลื่นๆพอ
แกไม่ดู
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวลูกอ่าดูเพื่อนโฉบแล้วแทงง่ายๆแทงไหลไปกลางอ่ะเดี๋ยวนนท์มันโฉบเองอ่ะ เอาใหม่ลูกดีแล้วดีแล้ว เซฟเล่นให้ง่ายหน่อยนะเซฟ เซฟเล่นให้ง่ายหน่อยเซฟหันทำเรื่องหลังให้ด้วย โมเอาเออ
ครับแทงไป
เฮ้ย
อ่า
เวฟ
พลิกมา
เวฟจิ๊บเออตามไปจิ๊บ
ไปไป พลิกไป ให้เลย
บอกบอกบอกไว้ เออโอเคทุ่มเร็ว
ไป ต้องกระตือรือร้นกว่านี้หน่อย
เวฟมาเวฟมา
สู้ดิ
เฮ้ยทุ่มมาริมเส้นนี่เร็ว เออริมเส้นนี่นั่นแหละลูกไม่ต้องไปตรงนู้นเลยนะกินแดนตลอดเห็นป่ะเสียเห็นป่ะ
วิ่งยืนตำแหน่งให้ถูกยืนสไลด์ตัวให้ถูก
ยิงให้ได้
เดี๋ยวไปโดนเขาอีกเดี๋ยวเขาไล่ออกอีก
หาพื้นที่เออเออบีบเข้ามาช่องนั่นแหละบอล
อ่าเดินชิดอ่า
ให้วิ่งอีกอ่ะเนี่ยมันแข่งมาทั้งวันแล้วให้วิ่งอีก
เซฟ
อ่าเดินมาไม่ฟาว
ทิวอย่าบอลไว้ดิทิวอย่าไปแตะบอล
เดินเข้าไป
ทิว
อ่าหาคู่บัก เดินชิดดิเบอร์สิบของใครอ่ะเห็นไหม
นนท์เอาบอลพลิก
ดูบอลดูบอล
พลิก
หันหลังให้ทำไมเดฟ
เซฟถ่ายเซฟถ่ายต่อชิ่งให้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรื่องจิตใจมึงแล้วเนี่ยนี่ดูตัวนี้นี่
ตามไปโมตามไปโมโมตามไปสุด
มึงดูเด็กละ
เยี่ยมมากครับ
เฮ้ยมึงดูเด็กลาดลีนี่มึงต้องเล่นอย่างนี้
เด็กลาดลีนะ เด็กลาดลีเด็กลาดลีใช่ไหม เด็กกทมได้เจอภูทรไปงงเลย เด็กเทพนั่นเขาท่าเลยใช่ไหมเด็กเทพ
เอาดูด้วยดูหลังด้วยหันหลังด้วยอย่าเดินอย่าเดินอย่าเดินหันหลังให้ด้วย
อ่าโอ๊ตมาร์คให้ยก
ทุ่มลูกทุ่ม active ด้วย active ด้วยลูก active นนเก็บบอลจังหวะกลางให้ได้ด้วยละ
หน้าประตูไม่มีใครสักคนเลย
สวน
มาให้อยู่ชนได้ชน
อ่ามาลูกเอฟลงมา
หมดเวลาเหรอโอเค